สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปลูน่า110นะ ก็ลูน่าเองก็เดินทางมาเป็นคลิปที่110นะตั้งแต่วันที่13 พฤษภาคมที่เราดูกันมาเรื่อยนะเพราะเราเชื่อว่าลูน่าไม่ตายนะ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำนายโดยให้ keyword ซึ่งเป็นประโยคทองแทบจะทุกคลิปที่คุณจะได้ยินก็คือ การงานเป็นเกษตรมั่นคงการงานอันจะนำลาภผลใหญ่มาให้และจะนำโชคใหญ่มาให้ วันนี้นะก็อัปเดตกันนิดนึงนะว่าตัว Luna C หรือ Luna Classic ของเรานี้นะ เราถือกันตั้งแต่ราคา 5,000 ที่เราเรียกกันง่ายๆนะฮะ ก็คือ 5,000 ตอนนี้ราคามันขึ้นไป 50,000 ใช่ไหมฮะ คืออันนี้มันเป็นตัวเลขที่เรียกง่ายๆนะ เมื่อวานล่าสุดราคาก็ไปถึง2สตางค์ ใช่ไหม2สตางค์ เพราะว่าด้วยมีดาวจันทร์ไปต้องราหูวันนี้พระจันทร์ย้ายออกแล้วนะราคาก็ย่อลงมาเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าตัวลูน่าเองเกิดราศีกรกฎดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าดาวจันทร์มันเป็นดาวประจำตัวนะมันไปอยู่ในเรือนมรณะอยู่3วันมันอาจจะซึมๆอยู่3วันก็ได้นะแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ช่างนะฮะการงานก็ยังนำลาภผลใหญ่มาให้นะ คืออะไรบ้างนะวันนี้เนี่ยที่จะอัปเดตให้ฟัง วันนี้นี่จะพูดถึงดวงคุณพาเวลด้วยนะ ฉะนั้นใครฟังคลิปนี้เนี่ยคุณจะได้เรื่องลูน่าไม่พอคุณจะได้ดวงคุณพาเวลซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการ ประกาศดอกเบี้ยเฟดเนี่ยนะว่าทำไมตั้งแต่วันที่30มีนามาเขาทำอะไรเนี่ยแต่ค่อนข้างประสบผลสำเร็จแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโชค จากความวินาศชิบหายของคนอื่น เนี่ยดวงนี้จะบอกนะดวงนี้จะบอกและอีกอันหนึ่งก็คือ ดวงสหรัฐอเมริกานะซึ่งสอดคล้องกับ บิตคอยวันนี้บิตคอยขึ้นนะจริงๆบิตคอยขึ้นเนี่ย มันก็รับข่าวดีเรื่องหนึ่งก็คือนายกมนตรีอังกฤษนะเขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนเรื่องบิตคอยอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในโซนยุโรปนะที่มีอิทธิพล อันนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวแต่เรื่องที่จะอัปเดตสำหรับ Luna C วันนี้เนี่ยก็คือข้อที่1ก็คือตัวลูน่าเองเมื่อวานราคาสูงสุดไปที่2สตางค์นะสูงสุดเมื่อวานนะ แล้วก็นะฮะ CoinMarketCap เนี่ยตัดคำเตือนออกนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่คำเตือนมันหายไปนะ แล้วก็จำนวนเล้งนะหรือลำดับ Market Cap เนี่ยจากเดิมเนี่ยอยู่206อันนี้เท่าที่ลูกศิษย์ผมเคยแคปไว้ทีหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่รู้ไม่ได้หาไว้นะแต่จำได้ว่า200กว่านู่นหลังท้ายเลยนะตอนนี้ Market Cap เนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่26แล้วนะ26ของเหรียญทั้งหมด อันดับที่26แล้วมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดมีการ burn การเผากันจริงๆเนี่ย อนาคตไม่แน่อาจจะขึ้นไปถึง1 ใน 10 ก็ได้นะเพราะว่าตัวเหรียญมันเล็ก แล้วมันเทรดง่ายแล้วคนมันเข้าตลาดง่ายมันก็เป็นข้อดี เพราะเมื่อก่อนนี่ลูน่าเนี่ย มันขนาดมันใหญ่ ใครไม่รวยจริงก็ไม่มาซื้อหรอกนะ แต่อันเนี้ยนะคนมีเงินหลักร้อย ที่เล่นหวยอ่ะนะไปเล่นหวยได้ซื้อลอตเตอรี่ได้เนี่ยก็มาซื้อได้อันนี้มันเจาะตลาดลงไปถึงรากหญ้าเลยนะ เพราะอะไรครับเพราะหวังรวยทางลัดนะจริงๆในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าตัวลูน่าซีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันเขียวอยู่เจ้าเดียว มันก็เลยดึงดูดนักพนันเข้ามา นักพนันนะแต่ถ้าเป็นพวกเรานี่ลงทุนระยะยาวซื้อกันตั้งแต่ 5,000 ฉะนั้นเนี่ยกำไรกี่เท่าเนี่ยคุณไปคูณของคุณเอาเอง อีกอันหนึ่งก็คือตัว Binance เองเนี่ยประกาศคู่เทรดใหม่ก็คือ USTC กับUSDT นะฮะกับ Luna C อันนี้เป็นคู่เทรดใหม่ซึ่งเพิ่งเทรดกันเมื่อบ่ายๆเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็มีการโหวตนะโหวตเพื่อที่จะเขาเรียกว่า run โปรแกรมอะ run โปรแกรมที่จะเผา 1.2 พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ ศัพท์แสงไม่ต้องไปพูดเยอะ บางทีชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องอะเขาเอาเน็ตเลยอธิบายง่าย ๆ เลยคือจะโหวตจะเผาอ่ะนะจะเผาอ่ะ 1.2%เนี่ยจะเริ่มใช้ ซึ่งเขาก็ต้องรอตัวบล็อกไปถึง 9 94 เรียกกันง่ายๆนะ 94 เพราะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมัน ไอ้ทำไมต้องรอไปถึง 94 มันเป็นเรื่องของความมั่นคง แต่ปัญหาคือตอนนี้มันไปเท่าไหร่แล้วไอ้ตัวบล็อกนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเผาเนี่ยน่าจะเริ่มประมาณ 20 21 ก็คือเพื่อจะรอให้บล็อกเนี่ยมันไปถึง 94 ที่ความสูง 94 นะ อีกอันหนึ่งก็พวก Exchange ต่างๆเนี่ยเริ่มมาให้ความสนใจสนับสนุนกับตัวชุมชนมากขึ้น commu มากขึ้นนะ วันนี้ก็มีหลาย Exchange เนี่ยประกาศออกมาในทางบวก ถึงแม้ว่า จะเป็นลักษณะไม่ได้ให้เป็นการหักธุรกรรมภายใน off-chain ก็คือในกระดานเทรดของเขาเองเนี่ย แต่ถ้ามีการโอนระหว่างกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะหักธุรกรรม เพราะมันหักอยู่แล้ว มันหักอยู่ ในกระเป๋าอยู่แล้ว ฉะนั้นก็จะมีแค่ MEXC Global นะ แล้วก็อีกกระดานบางกระดานนะ ที่เอาเป็นลักษณะไม่ได้เป็นลักษณะหักจากตรงนั้นเลย แต่เป็นลักษณะอะไรฮะ ลักษณะก็คือหักเป็นเงินนะฮะ แล้วไปซื้อเหรียญเนี่ยในตลาดล่างนะ ซื้อเหรียญในตลาดล่างแล้วเอามาเผา ก็เป็นวิธีการที่เขาจะช่วยชุมชน คืออย่าไปโวยวายเลยว่า เออทำไมเขาทำอย่างนี้อย่างนั้นนะ เพราะว่าบางฝรั่งบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไป ว่าเขาอะแต่ต้องเข้าใจด้วยว่ากระดานเทรดเนี่ยเขาก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของเขากับคู่แข่ง เขาไม่ได้มีเจ้าเดียวในโลกนะเขามีหลายเจ้าฉะนั้นไม่ต้องไปว่าเขาหรอกนะบางคนโอ้ไปว่าเขาเสียเสียหายหาย แต่ประเด็นปัญหาก็คือเขาก็ต้องคำนึงด้วยนะคุณ CZ เขาก็ต้องคำนึงถึงว่าเอากระดานอื่นเขาไม่ได้หักด้วยซะหน่อยใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมาให้แต่ Binance อย่างเดียวก็เสียฐานลูกค้า อันนี้เราต้องเข้าใจในฐานธุรกิจด้วย ซึ่งตัวคุณเวกัสเองเขาก็เข้าใจนะ ว่ามันมีปัญหาในเรื่องนี้ เพราะว่าถ้ามันทำมันต้องทำทุก exchange มันต้องทำกัน แต่ถามว่า Exchange หนึ่งถ้าเกิดไม่ทำมันสมมตินะตัว Binance KuCoin X OKX อะไรพวกนี้ทำหมดเลย แต่กระดานเล็กๆไม่ทำแปลว่าทุกคนก็จะไปเทรดกระดานเล็กหมดที่ไม่ได้หักธุรกรรม เพราะว่าไปหักที่ตรงนั้นน่ะ มันซื้อขายตรงนั้นมันไม่ได้หักไง มันไม่แฟร์ไง เข้าใจไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเราจะเสียฐานลูกค้า มันก็เลยเป็นไปไม่ได้หรอกฮะที่จะให้เขาทำอยู่เจ้าเดียวนะ อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญ เราก็ต้องเข้าใจเขาเข้าใจเรานะ เราจะไปห้ามเขา อีกอันนึงเราก็ห้ามคนขายให้ไม่ได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายด้านราคาไม่เท่ากัน พอมีเป้าหมายด้านราคาไม่เท่ากัน เราก็ไปห้ามให้คน ไม่ขายไม่ได้ แต่เราห้ามตัวจิตใจเราเองได้นะ ถ้าเรา จิตใจไม่หวั่นไหวมั่นคงเนี่ย เราคิดอยู่องค์ประกอบ3ข้อ ซึ่งผมจะอธิบายต่อไปนะ อันนี้ก็เป็น สถิติเดือนนะ เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยตัว Luna C ขึ้นไปเนี่ย 439% นะวันนี้ เคยขึ้นไปถึงเกือบ 500 ด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูล ตัวราคาเองตอนนี้กราฟนี่ก็ทำลักษณะ ผมเรียกว่าเรือชัย เคยเห็นเรือพระที่นั่งไหมฮะ คืออันนี้มันเหมือนเรือ <laughs> มันเหมือนเรือชัยที่หัวมันจะเป็นอะไรฮะ หัวมันจะเป็นไอ้นี่ เป็นรูปโขนจระเข้นะ ก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะ ข่าวของที่ผมจะมาอัปเดตก็คือวันเมื่อวานเนี่ยเขามีการโหวตแผนนะ แผน 4661 เลขสวยนะ 46 นะ คู่เจรจา 66 เป็นเลขการเงินนะ แล้วก็เป็นดาวโชคเขาด้วย ดาวหนึ่งเป็นดาวการเงินของ ลูน่าซีถือว่าเป็นเลขดีสำหรับเลขนี้นะ ก็มีการโหวตเนี่ย แล้วโหวตเสร็จนะ ภายใน 55 นาทีนะ โหวตกันเพียง 55 นาที นะฮะ ผ่านเลยฮะ 98% เดี๋ยวเราไปดูผลโหวตนะ อันนี้ก็เป็นข่าว อันนี้ก็เป็นข่าวข้อมูลว่ารัฐมนตรีเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยนะ ก็จะให้ประเทศเนี่ยเป็นศูนย์กลางของตลาดคริปโตเห็นไหม พอนายกมนตรีเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ สนับสนุนในเรื่องนี้นะ ตัวรัฐมนตรีว่าการต่างๆ ก็ต้องให้สนับสนุนนะ อันนี้ก็เป็นข่าวซึ่งเป็นข่าวเชิงบวกนะ เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็ OKX เขาบอกว่าการซื้อขาย Margin ออมอะไรเนี่ย บน OKX อะไรก็ถือว่าเป็นการ คือแค่ยิงข่าวมาอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอะแม้ว่ามันจะไม่ได้ให้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอะนะ แล้วอีกอันนึงก็ตัวอันนี้ก็เป็น Exchange หนึ่งสนับสนุนนะฮะ ข้อเสนอการเผา 1.2 ของชุมชนนะ อันนี้ก็เป็นอีก Exchange หนึ่ง อันนี้เป็น Exchange มันเรียกว่า ห้าวปี้หรือไงก็ไม่รู้นะก็ มันเรียกอะไรไม่รู้นะฮะแต่ปัญหาก็คือเขาก็สนับสนุนเองเช่นกันนะตัว Exchange นะมันก็จะมี Binance มี KuCoin อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เป็นคุณเวกัสเองเขาก็บอกว่าภายใน55นาทีเนี่ยมันมีการ ปิดโหวตเร็วมากนะเดี๋ยวเราไปดูตัวผลโหวตกันจริงๆนะฮะเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามีการ95ไอ้9 95%เนี่ยมันมีโหวต yes เนี่ย 99% เลยนะ ทั้งเกือบแทบจะทั้งหมดนะฮะแล้วก็ผ่านองค์ประชุมภายใน55นาทีนะแต่ยังไงเราก็ต้องรอให้พ้น7วันนะเพราะว่ามันมี deadline ที่มันจะต้องอยู่ตลอด7วันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องบทความนะผมยังไม่ได้อ่านนะอันนี้ก็เป็นทวิตเตอร์ท่านนี้ผมก็ตามท่านอยู่ Binance KuCoin Gate.io สนับสนุน Tech Burn ก็คือการ burn นะฮะ 1.2% สนับสนุน แล้วคุณเวกัสอันนี้เขาก็พูดถึงเรื่อง Binance น่ะแหละว่า คือไอ้หักใน on-chain ไม่มีปัญหาหรอกในการซื้อขายในกระดานเป็น off-chain คือมันซื้อขายในกระเป๋าของ Binance เองเขามีธุรกรรมแผนของเขาเป็นต่างหากอยู่แล้ว ประเด็นปัญหาก็คือว่าเราจะไปบังคับเขาไม่ได้อย่างที่บอกกันแหละ จะไปกระโชกโคกหากเหมือนไปปล้นเขามันไม่ถูกหรอกมันต้องให้เขาให้เองแต่ปัญหาคือเขาจะให้เองเขาก็ต้องคำนึงการตลาดเขาด้วยไม่ใช่ว่าเขาทำคนอื่นไม่ทำเขาก็วิ่งไปหาเจ้าอื่นเขาก็ขาดทุนสิใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อย่าไปเห็นเขาเรียกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะอย่าไปคิด โลภโมโทสันนะก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนเรื่องแผนอันนี้เป็นแผนนะ ที่มีการโหวตเมื่อวานนี้4661นะฮะ4661เนี่ยก็มีการโหวตนั่นแหละที่จะ on-chain นะเนี่ยมีการเริ่มการเผา on-chain หักภาษีเนี่ยนะซึ่งก็อย่างที่บอกมันมีการโหวตใช่เนี่ย นะโดยผลรวมโหวตเนี่ยนะฮะ 95% เลยนะแล้ว ได้ผลโหวต 99% เนี่ยก็คือทุกคนสนับสนุนให้เผาแต่จะต้องรอให้เสร็จสิ้นภายใน6วัน6วันก็นับไปสินะฮะวันนี้เป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันพรุ่งนี้เป็นวันที่1 2 3 4 5 6ก็วันที่15 16หวยออกพอดีเลยนะ15 16ก็ แต่ว่ายังไงก็ต้องรอตัวบล็อกนะฮะเห็นว่าอย่างนั้นเราไปดูตัวบล็อกตอนนี้บล็อกเนี่ยมัน93แล้วมันต้องรอ94อ่ะ94 up ขึ้นไปอ่ะ อันนี้มันเป็นทางเขาเรียกว่าทาง เทคนิคนะมันเป็นเรื่องทางเทคนิคฉะนั้นเราก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงหรือไปยุ่งเกี่ยวเขาหรอกนะก็ยังไงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องขึ้นไป94บล็อก นะฮะเป็นอันนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคเขาก็ต้องรอไปส่วน stake เนี่ยก็มีการ stake เนี่ยอยู่ 7.69% แต่บางอันก็8นะก็แล้วแต่ ก็อุปทานหมุนเวียนตอนนี้ก็น่าจะลดลงเยอะนะฮะอีกอันนึงซึ่งเป็นข่าวก็คือตัว เหรียญลูน่าซีเองเนี่ยถูกปลดนะคำเตือนปกติมันจะมีคำเตือนตัวแดงๆอยู่ข้างบนเนี้ย นะฮะตัวแดงๆอยู่ข้างบนเนี้ยมันเป็นคำเตือนไอ้คำเตือน อะไรไม่รู้จำไม่ได้ในเนื้อหาก็คือให้ระวังเหรียญนั่นแหละนะฮะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยไอ้การคำเตือนตัวนี้เขาปลดออก เขาปลดออกเนี่ย อันเนี้ยนี่ถือว่าข้อดีนะเพราะใครจะไปซื้อเหรียญเวลาเขาจะดูเขาจะมาดูในนี้ใช่ไหม อีกอันหนึ่งก็คือตัวเล้งเนี่ยมาเล้ง Market Cap เนี่ยขึ้นมาเป็นลำดับที่26ของเหรียญทั้งหมดนะจาก200ขึ้นมา26นะภายไม่กี่วันนะ ภายในไม่กี่วันนะฮะMarket Cap เนี่ยสูงมากนะขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ300,000 ล้านกว่าบาทนะ แสนสามแสนหนึ่งนะแสนหนึ่ง แสนล้านอ่ะแสนล้านนะแล้วก็มีการอัปเดตอุปทานหมุนเวียนให้เหลือจริงๆก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากหรอกก็ถือว่าเหลือเท่านี้นะก็ มีการตรวจสอบเรื่องวันนะนี่นะอุปทานอันนี้อุปทานทั้งหมด อุปทานทั้งหมดเราก็ไปดูจากเว็บนั้นได้ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกฮะว่าดาวจันทร์มันไปต้องอันนี้ใช่ไหมมันก็เดทนะแล้วตอนนี้มันก็พักเนี่ยราคามันไซด์เวย์อยู่เหนือเขาเรียกว่ายอดภูถามว่าโอกาสจะโดนทุบได้ไหมผมว่า คืออย่างนี้อย่างที่ผมพูดอ่ะมันไปบังคับให้ใครขายไม่ได้หรอก ขายไม่ขายมันเป็นเรื่องของเขามันเงินเขาอ่ะ นะเราไปบังคับเขาไม่ได้แต่ปัญหาคือเราอ่ะอดทนต่อเขียวแดงได้ไหม ถ้าเราอดทนได้นั่นแหละคือเรามีใจสิง แต่ถ้าเกิดเราอดทนต่อตลาดเขียวแดงไม่ได้หวั่นไหวตามโลกธรรมเราก็เหมือนแมวอ่ะ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมีใจสิงเนี่ยคุณต้องมีทั้งธรรมะและตบะ ถ้ามีครบถ้วนอย่างนี้แล้วก็ต้องรอคอยเพื่อไตลบเหยื่อ แต่ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะคุณก็ต้องเป็นเงินที่เสียได้ด้วยนะเอาเรามาเข้าเรื่องกันดวงคุณพาวเวลกันดีกว่า คืออย่างนี้ มีคนสงสัยบอกเอ๊ะคุณพาวเวลนี่มีอะไรกับตลาดโลกมากเลยนะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณพาวเวลเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาจริงๆคุณพาวเวลเนี่ย เขาเป็นไอ้ตัวประธานเนี่ยประธานเฟดเนี่ยตอนดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาทับอาทิตย์ ตอนนั้นเขาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานเฟดนะเป็นประธานเฟด เสร็จแล้วเนี่ยเขามีเสาเนี่ยทับราหูคู่มิตรราหูมะเร็งเสาคู่มิตรเห็นไหมฮะ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์โชคใหญ่ถึง2ฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่30มีนามาเนี่ยเขาค่อนข้างมีบทบาทเยอะ บทบาทในทางที่เป็นโชคเขาเองนะ เป็นตัวโชคเขาเองเพราะก่อนหน้านั้นราหูจะอยู่ในภพสุภะของจักรจันทร์ ก็แปลว่าหม่นหมองในด้านวาสนาพอหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีสปอตไลท์ส่องตัวเขาค่อนข้างมาก ฉะนั้นเราต้องปล่อยให้เขาไปนะ ปล่อยให้เขาไปเมื่อไหร่นะปล่อยให้เขาไปหลัง17ตุลาดวงเขาจะตก จากนั้นแล้วเนี่ย ก็เราก็ต้องปล่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์มันจะออกไปทับพุธนะฮะแล้วราหูเนี่ยมันจะย้ายออกจากพระเสาร์เนี่ยนะฮะไปทับอังคารทับศุกร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วเล็งจันทร์ด้วยมันก็เหมือนเล็งลัคนา แล้วเป็นเจ้าเรือนอริจากจันทร์เพราะเราไม่มีลัคนาต้องใช้จันทร์เป็นลัคนา นะอันนี้ก็เป็นดวงเขาแต่เขาก็ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาทำไปก่อนแต่ยังไงเสียเนี่ยเดี๋ยวพระเสาร์เดินหน้าเนี่ยนะ เขาจะมีโชคใหญ่ในดวงเขาโชคนี้จากความเสียหายด้วยนะ อันเกิดจากความเสียหายก็แน่อยู่แล้วล่ะโอ้โหเล่นขึ้นดอกเบี้ยจนตัวดอลลาร์เองแข็งโป๊กขนาดนี้ เขาก็ต้องได้รับโชคจากความเสียหายสมมุติถ้าเกิดเขาถือดอลลาร์ไว้เนี่ยเขาไปแลกเปลี่ยนเอาเงินชาวบ้านเนี่ย ใช่ไหมฮะตัวดอลลาร์แข็งโป๊กขนาดนี้เขาก็ได้อัตราแลกเปลี่ยนของประเทศนั้นเนี่ยค่อนข้างสูงนี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ อย่างที่บอกว่าเนี่ยตัวเทอร่าเก่านะตัวเทอร่าเนี่ย นะฮะหรือไอ้ตัวลูน่าใหม่ V2 เนี่ยนะฮะ คุณดูนะตัวเล้งยังอยู่ในอันดับที่124แล้วมีคำเตือนด้วยอะแดงแจ๋เลย บวกขึ้นมาเป็น100 บาทเลยเนี่ย ผีเข้าหรือไง ดูหน่อยเด้ ผีเข้าหรือเปล่า ดู3 เดือนอ้าวมีการพุ่งขึ้นมานะ พุ่งขึ้นมาจากราคาเท่าไหร่เนี่ย จากราคา69ขึ้นมาเป็น100เลยอ่ะนะก็ ไม่รู้อะไรตื่นนะ ผีตื่นขึ้นมาประเด็นปัญหาก็คือตัว Market Cap เขาเองก็ถือว่ายังติดเล้งลำดับที่100 ลูน่าซีปะกระโดดขึ้นไปแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เปรียบเทียบเอาเองอันนี้เปรียบเทียบเอาเองส่วนเรื่องการเผานะการเผาก็วันนี้เนี่ยแม็กโกโบเนี่ยซัดเข้าไป2ธุรกรรมเลยนะนี่1ธุรกรรม2ธุรกรรมนะก็มีการเผารวมกันเนี่ยนะฮะที่ปรากฏอยู่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ย57 ล้านเหรียญนะ57 ล้านเหรียญนี่คือการเผาทั้งหมดตอนนี้ไป 3,700 ล้านแล้วนะ ส่วนอุปทานหมุนเวียน ก็มันก็ลดลงไปเรื่อยๆแหละนะแต่ปัญหาก็คือราคานี่ก็พุ่งนะเนี่ยอ้าว ผีเข้าหรือไง ขึ้นจริงๆนะ ก็น่าจะผีเข้าทั้งลูน่าอะไรนะลูน่าซีแล้วก็ลูน่าคลาสสิกนะณเวลา 18:16 น.เวลาที่อัดวิดีโอมันมีฮาฮาอยู่อันหนึ่งก็คืออันนี้เขาทำธุรกรรมเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วมีลูกศิษย์น่าจะเป็นลูกศิษย์แหละ เนี่ยเพราะเขาทำจาค่าเผาเหรียญเพื่อคอมมูนนะนำไปซึ่งสิริมงคลแก่ชีวิตขอให้ถึง1 ดอลนะอนุโมทนาสาธุขอให้ร่ำรวยเงินทองนี่อวยพรออกคลิปเลยนะเนี่ย เขาเผาไปเท่าไหร่ล่ะเขาเผาไป 9,999 ลูน่า นะฮะเป็นมงคลมากเลยดูดิ จริงๆถ้าจะให้ดีนี่นะจะต้องเป็นอะไรรู้ไหมไม่ใช่999หรอก ต้องเป็น69696969นะเพราะอันนี้มันเป็นเลข ผมเคยเปลี่ยนเบอร์ให้ลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง เขาใช้เบอร์696969เนี่ยหลายคู่มาก นะฮะเสร็จแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นหวยนะ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเขาหรอกว่าเขาถูกตั้ง15งวดติด ผมก็บอกให้ส่งหลักฐานมาดูซินะเพราะว่าผมจะได้ไปพูดยืนยันกับลูกศิษย์คนอื่นได้ว่าเนี่ยเขาเปลี่ยนเบอร์69696969เนี่ยนะ แล้วเขาถูกหวยตั้ง15งวดติดนะ ที่ปรากฏมันถูกจริงๆหลักฐานมันชัดนะก็ต้องเชื่อเพราะว่าผมเป็นคนที่จะต้องดูหลักฐานนะถ้าไม่มีหลักฐานผมไม่เชื่อฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเห็นแล้วผมก็เลยเปลี่ยนให้ลูกศิษย์69บางคนมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยนะผมก็เปลี่ยนเบอร์ให้6969นี่แหละเขาก็ประคับประคองชีวิตผ่านไปได้นะ คือตามดวงเขาไม่มีอะไรช่วยเลย คือดูแล้วไม่มีอะไรช่วยเลยยกเว้นเบอร์ก็คงต้องก็เลยเปลี่ยนเบอร์ให้ก็เป็น69696969ที่ปรากฏว่าชีวิตเขาดีขึ้นการเงินมันเข้าถึงแม้ว่ามันจะออกไปในทางใช้หนี้นอกระบบอะแต่เขาก็ประคองชีวิตมาได้นะจากเดิมจะฆ่าตัวตายจะผูกคอ ก็ใช้วิธีนี้แก้ก็ได้ผลดีอยู่เหมือนกันนะก็คือทำให้การเงินสะพัดขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเอามาอัปเดตอีกยังไม่จบนะ ยังมีต่อไปดวงคุณพาเวลเสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูวันนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin มันขึ้นนะมันขึ้นผมก็มองว่าเอ๊ะมันทำทรงเหมือนตัว M นะ ถ้าเกิดไปดูกราฟ week นะแต่ตอนนี้คือจุดเขียวมันขึ้นใต้แล้วมันก็อาจจะเป็นขึ้นระยะสั้นก็ได้นะส่วนตัวชิบะเองเนี่ยนะรายวันเนี่ยรายวันมันก็ขึ้นนะเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันพุ่งไปแล้วล่ะฮะอันนี้ผมแคปเอาไว้นะ ไอ้ส่วนกราฟ week เนี่ยของชิบะเองเนี่ยก็จริงๆมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วแต่มันไม่ขึ้นจริงอันนี้มันก็ขึ้นมาหน่อย นะฮะแล้วรู้สึกว่ามันจะลงถอยลงกลับลงไปนะฮะก็อย่างที่บอกว่าดวงชิบะกับดวงบิตคอยเนี่ยมันเหมือนกัน มันเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดมันไปมันจะไปพร้อมกันเพราะว่าดวงเขาผูกกันไว้ อย่างตั้งใจด้วยนะอย่างตั้งใจ คล้ายๆว่าจะให้ตัวชิบะเองเหมือนบิตคอยมั้งแต่ชิบะมันเป็นโทเค็นไง นะบิตคอยมันเป็นไอ้นี่แต่อนาคตถ้าเกิดเขาทำแบบอะไรนะไอ้ตัว Ethereum มันจะเป็นแบบ Proof of Stake ใช่ไหมอะไรเนี่ยระบบมันจะกลายเป็นเหมือนลูน่าลูน่ามันเป็น Proof of Stake ใช่ไหมประเด็นปัญหาก็คือ ไอ้ตัว Bitcoin มันเป็น Proof of Work หรือไงเนี่ยนะอันนี้ผมพูดผิดประการใดคือผมเข้าใจไอ้สองระบบนี้แหละแต่บางทีภาษาอังกฤษผมก็โคตรมั่วเลยนะฉะนั้นจะมาถือผมไม่ได้หรอกผมเป็นนักเลงลูกทุ่งเอาซูมดูหน่อย คืออย่างงี้ ตั้งแต่มาลงมาเนี่ยตั้งแต่วันที่มันพินาศเพราะลูน่าเนี่ยนะ เนี่ยตั้งแต่วันที่พินาศเพราะลูน่าลงมาเนี่ย มันไม่เคยไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นล่างเนี่ยมันไม่เคยตัดกันเลย แม้แต่ตอนนี้ก็ไม่ตัด แม้แต่ตอนนี้ก็ไม่ตัดแต่วันนี้เนี่ยไอ้เส้นตัวนี้มันเริ่มตัดกันเห็นไหม เนี่ยมันเริ่มตัดกันผมก็เลยให้ข้อสังเกตว่าเอ๊ะเนี่ยมันเคยตัดกันนะแต่ตอนนั้นราหูยังไม่เข้ามันขึ้นไปแล้วฮะมันขึ้นไปตรงเนี้ยมันขึ้นไปแล้วพอราหูนะย้ายมาป้าบเข้าวันนี้นะผมเคยตีเส้นให้ดูเป็นวันที่ราหูย้ายเลย30 มีนา 65 มันลงเลยเว้ย มันลงปลืดมันเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกเลยนะตั้งแต่ราหูย้ายมาเนี่ยที่เส้นเนี้ยมันตัดขึ้นมาจดกัน แต่ถามว่าถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นนะผ่านทะลุเส้นนี้เนี่ย ในทางเทคนิคมันน่าจะเป็นขาขึ้นไหมเพราะว่าถ้าเกิดแท่งเขียวเนี่ยมันอยู่บนไอ้เส้นพวกนี้ผมเรียกเส้นบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้อะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือถ้ามันอยู่บนเส้นนี้เนี่ยอันนี้ผมเป็นคนอีลูกช่างสังเกตนะ ถ้ามันอยู่บนเส้นนี้โอกาสที่มันจะไหลมันก็เป็นไปได้นะ เนี่ยปัญหาคือมันจะอยู่บนเส้นนี้หรือยังถ้ามันอยู่บนเส้นนี้มันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นตัวบิตคอยน์ สิ่งที่ผมตั้งเป็นกฎในเรื่องการลงทุนเนี่ยคืองี้ฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็คือหวังรวยทางลัดแต่ถ้าถามว่าตัวดวงผมเองผมก็รู้นะผมไม่มีโชค ผมเนี่ยเคยใช้วันที่มีโชคก็คือวันที่ผมมีโชคเนี่ยไปซื้อไอ้อะไรฮะ เขาเรียกว่าลอตเตอรี่ Powerball ของไอ้ต่างประเทศอ่ะผมเคยโชว์ให้ลูกศิษย์ดู Powerball เนี่ย ถูกเหมือนกันนะเขาใช้5ตัว ผมเนี่ยดูเลยวันไหนที่ผมมีดาวช่วย3คู่4คู่5คู่เนี่ยผมก็จะไปซื้อ Powerball ผมก็จะนั่งนึกแล้วผมก็เขียนตัวเลขที่จะซื้อแล้วผมก็ไปกดซื้อ แล้วผมถูก Powerball น่ะคือมีดาวช่วยดาว1คู่เนี่ยได้แค่1ตัวเลข ผมถูกได้มากสุดเนี่ยผมเคยได้เงินจาก Powerball เนี่ยคือสลาก Powerball เนี่ย ถูกไปนะ3ตัวเหลืออีก2ตัวไม่ถูกเนี่ยผมนั่งเสียใจแต่ใกล้เคียงด้วยนะไอ้3ตัวไอ้2คือถ้าถูก5ตัวมันจะได้เงินเป็นล้านเหรียญไง ล้านเหรียญก็คือ30ล้านบาทนะแต่ได้มา100กว่าเหรียญหรือไงเนี่ยคือถ้าถูก3ตัวมันได้แค่นั้นนะเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เลยใช้เกณฑ์นี้ในการซื้อลอตเตอรี่ตลอดถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่หักกันแล้วเนี่ยไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้มหรอกผมก็เอาลอตเตอรี่มานั่งนับให้ลูกศิษย์ดูว่าเนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่1ปีเนี่ยเป็นเงิน 30,000 กว่าบาท บางทีก็เป็นหมื่นกว่าบาทฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาเงินตัวนี้เนี่ยมาซื้อเหรียญ เหมือนซื้อหวยเลยฮะเหมือนซื้อลูน่าชิบะเนี่ยทิ้งไว้ ให้เรารู้เลยว่าเงินนั้นมันเสียไปแล้วเพราะปกติมันก็เสียเพราะค่าลอตเตอรี่อยู่แล้ว อันนี้เหมือนซื้อเหมือนหวยเลย นะถ้าการลงทุนแบบนี้คุณจะไม่มานั่งวิตกกังวลน่ะเพราะมันเป็นเงินที่คุณเสียอยู่แล้วถูกไหมฮะ คุณไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคุณต้องทำใจเลยว่าคุณมีโอกาสเสียอยู่แล้วถูกไหม เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณเสียไปแล้วเนี่ยเอาไงต่อ เหรียญเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันยังมีการเทรดอยู่ในกระดานนะสักวันหนึ่งมันต้องขึ้นจากกำไรมากกำไรน้อยมันก็เท่านั้นแหละ หนึ่งคุณต้องมีเป้าหมายด้านราคา คุณจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่ นะฮะ สามต้องมีเป้าหมายด้านเวลาคุณมีเวลาเท่าไหร่ เวลาให้กับมันน่ะถ้าครบองค์ประกอบพวกนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยเพราะมันเป็นของที่เสียไปแล้วเนี่ยเป็นกฎในการลงทุนผมเลย ถ้าคุณอยู่ในกฎนี้คุณไม่ต้องมานั่งซีเรียสเลยว่า กำไรทิปอะไรพวกนี้เพราะหนึ่งเรามีเป้าหมายด้านราคาไงการราคาอยู่ตรงไหนล่ะ นะถ้า1บาทก็ถึง1บาทเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นมันอาจจะถึงก่อนก็ได้เป้าหมายด้านเวลาผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยว่าผมจะรอสำหรับลูน่าเนี่ยนะ วันที่30เมษายน67คือดาวพฤหัสย้ายออก30เมษายน67เนี่ยดาวพฤหัสย้ายออกเนี่ยผมก็ คือด้านเวลามันจะเท่าไหร่ก็เท่านั้นคือมันมี2เงื่อนไขคือถึง1บาทก่อนก็จบเกมก่อนไม่ต้องไปรอ แต่อาจจะทิ้งไว้บางส่วนเพราะอะไรเกณฑ์ด้านเวลามันยังไม่จบเผื่อมันไปถึง1ดอลนะ อ่ะถ้ามันเลยด้านเวลาแล้วเราต้องรีบปิดเกม บางคนเนี่ยตอนชิบะมันไอ้ดาวพฤหัสมันต้องอาทิตย์อ่ะเขาไม่รู้เงื่อนไขด้านเวลาไง พอไม่รู้เงื่อนไขด้านเวลาเขาก็เลยกำไรทิป นึกออกไหมเพราะว่าดาวพฤหัสมันเคยไปเล็งอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่วันที่28กันยายน64ถึง8พฤศจิกายน64ชิบะมันเลยขึ้นทำพีคจุดสูงสุดเนี่ยในช่วงวันที่28กันยายน64ถึง8พฤศจิกายน64คุณไปเช็คได้เลย ในช่วงวันที่28กันยายน64ถึง8พฤศจิกายน64ดาวพฤหัสอยู่ในราศีมังกรเล็งอาทิตย์ ผมพูดให้หมอดูที่ดูวิชาโหรเป็นเนี่ยเขาก็จะถึงบางอ้อใช่มันอยู่ตรงนั้นจริงๆไปดูปฏิทินโหรได้เลย นะฮะเพราะว่าเขาเกิดกรกฎไง ดาวพฤหัสเล็งมาเลยทำให้ขึ้นเว็บนั้น ถ้าเขารู้เงื่อนไขเรื่องเวลาเนี่ยเขาจะไม่ดอยเพราะอะไร ก็รู้อยู่แล้วมันจะจบวันที่8พฤศจิกายน64คุณก็ปิดเกมให้เสร็จวันนั้นสิใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเงื่อนไขด้านเวลา ตอนนี้เรารู้ทั้งอะไรฮะเป้าหมายด้านราคาหนึ่งเงินนั้นเสียได้ ใช่ไหมหนึ่งเงินนั้นเสียได้สองมีเป้าหมายด้านราคามีเป้าหมายด้านเวลา เราก็บริหารจัดการตัวเองอย่างนี้ มันก็จะไม่พินาศ มันจะไม่พินาศนี่นะเป็นวิธีการลงทุนที่มันกำจัดความเสี่ยง นึกออกไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าอย่าไปลงนานเลยเพราะสมาธิคนเนี่ยดูได้ไม่เกิน20นาทีหรอกนะก็ฝากไว้